ปื้มมานี่แฟนคลับเธอแฟนคลับเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเซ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 เป็นไรไหมครับ
อ๋ออ๋อ เป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรเนาะแฟนคลับเธอเขาตื่นเต้นจนเซเลย
หนูตื่นเต้นมากเลยตอนนี้เมื่อกี้หนูมาดู
มากอดเขาหน่อยเร็ว
หนูมาดูตรงนี้นะใจหนูก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ๊ยหนูได้เห็นตัวจริงด้วย
เขาตื่นเต้นเขาเกรงมาก
สวัสดีค่ะ
เกือบล้มอะเมื่อกี้เซเลยขอกอดทีนึงโอ้โหรักมากเดี๋ยวนะนี่สาวไทยใหญ่อะ
ใช่หนูอยู่ตองกี
ตองกีเป็นสาวไทยใหญ่ด้วยแฟนคลับตัวจริงของเธอ
ใช่
แต่ตอนนี้อยู่กรุงเทพตลอดเลยเหรอคะ
หนูมาอยู่ไทยสิบปีแล้วอะ
มาอยู่ไทยสิบปีแล้วขับ Mercedes-Benz ได้ยังไงอะ
อันนี้แฟนซื้อให้
แฟนซื้อให้โอ้โห
แต่ว่าเป็นชื่อเขาแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องขับรถธรรมดาไปก่อน
เกิดอะไรขึ้น
ต้องไปใช้จำเป็นนะ
จำเป็นต้องใช้เราขายรถทิ้งเฮ้ยแต่เก่งนะสาวไทยใหญ่มาอยู่ไทยสิบปีอะแล้วมาออก Mercedes-Benz ได้อะแล้ววันนี้มาขายให้เราอีกสาวไทยใหญ่ไม่ธรรมดาเนี่ย
ขายแล้วเหรอคะ
ขายแล้ว
อ๋อ ขายแล้วไปใช้อะไรคะ
เก็บไว้ก่อนแล้วมาซื้อต่อ
อ๋อ
เดี๋ยวกลับมาซื้อ
อ๋อ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมาซื้อต่อ
ดูไว้เป็นเบนซ์สองร้อยแฟนบอกว่าสักสองสามเดือนถ้าจะมาซื้อให้
อีกสองสามเดือนมาซื้ออีก
อ๋อมาซื้อที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ยสาวไทยใหญ่ไม่ธรรมดา
อ๋อ
เราไปกันนะคะ
ได้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับครับ จบไปแล้วครับ Mercedes-Benz ซี สาม ห้า ศูนย์ อี ตัว Plug-in Hybrid โคตรคุ้มเป็นตัว เอ เอ็ม จี ด้วย ไมล์แค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นทุกคนใครอยากได้รถ เอ เอ็ม จี สวยๆแบบนี้มาจัดได้ที่เต็นท์คุณพงษ์เลย
สวยมากอ่ะ คันนี้ไม่เท่าไหร่อะคะ
ไมล์แปดหมื่นโล
แต่ว่ารถผู้หญิงใช้เองภายในใหม่กริบเลยค่ะ
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
พี่แม่หรือว่าเราจะเอาคันนี้ไปใช้ดีคะ
เฮ้ยเธอจะเปลี่ยนรถอีกเหรอเนี่ย
ข้างในแบบสวยมากเลยอะพี่แมน
อยากขายรถได้ราคาต้องมาขายกับกู๊ดบ้าน